สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็ อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศเจ็ดสิบหก ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ ให้รู้จักกับรอกสปินนิ่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ ดูแล้วมีความรู้สึกว่า อ่าสวยบาดตาบาดใจเหลือเกินนะ แล้วก็มีสเปคที่ค่อนข้างสูง นะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าราคาเนี่ยถูกมากเลยนะฮะมันราคามันแค่พันกว่าบาทเอง นะครับเนี่ยฮะวันนี้ผมจะ มาแนะนำให้รู้จักกับ รอกสปินนิ่งจากค่าย Weebass นะครับเนี่ยฮะเจ้าเก่า Weebass สังเกตชื่อรุ่นนะนี่เลยนะฮะ H U L K อ่านว่าอะไรวะ Hux นะฮะ Hux นะฮะก็ อาจจะเปรียบเทียบกับ The Hulk ระหว่างสีสีเขียวๆนะจอมพลังอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเขาออกแบบมาให้แบบงาน ที่เรียกว่าที่มันจะต้องใช้เบรกแบบเยอะๆใช้เบรกหนักๆอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเป็นเป็นตัว จุดขายของรุ่นนี้เลยนะกัน นะฮะเบรกหนัก แข็งแรง แข็งแรงมือยังไม่ได้ไปโดนรอกเลยเรารู้แล้วว่ามันแข็งแรงคือคือมีความรู้สึกว่าอุ้ยมันดู นี่ขนาดเบอร์สองพันนะที่ผมจับนะใช่ไหมฮะ ดูมีเรื่องราวของความแข็งแรงมาให้เห็นเลยนะอ่าอันนี้เป็นตัวปรับ reverse เห็นไหมฮะ เคยมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ผมรีวิวไปแล้วแล้วก็ ขายดีมากๆนะฮะขายดีมากๆรุ่นนั้นเนี่ยตอนนั้นถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสัก ประมาณปีหนึ่ง นะฮะตัวนั้นจะชื่อรุ่น Optimus นะครับชื่อรุ่น Optimus อันนี้ก็ อ่า เป็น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 รอกที่ ดูแข็งแรงเหมือนกันแต่อันนั้นเขาจะอารมณ์แบบเป็น spool มันจะเป็น spool แบบ รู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 ใช่ไหมเป็น spool air แบบรูรูแบบนี้ นะแล้วก็ขีบ แซมด้วยสีม่วงตัวเป็นสีดำแนว dark dark หน่อย นะฮะ ก็จะบอกว่ามันมีผลพวงมาถึงตรงนี้ก็คือว่า มันจะคล้ายๆกันรูปแบบจะคล้ายๆกัน โรเตอร์พวกเนี้ย นะฮะอันนี้แบบชิ้นเดียวอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ ต่างกันที่ spool spool อันนี้จะอารมณ์จะคล้ายๆรอกแพงอยู่ตัวหนึ่ง ของค่ายนักค่ายดัง นะมองไปนี่คล้ายเลยนะ คล้ายเลยนะเหมือนกับ นะนั่นแหละนั่นฮะ อ่ะมีตั้งแต่เบอร์ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพันเดี๋ยวเรามาบอกกันว่า แต่ละเบอร์นะฮะเหมาะควรที่จะเอาไปใช้กับอะไรบ้าง นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะแยก detail ออกมาเป็นแบบนี้คือเบอร์ สองพัน กับเบอร์ สามพัน นะฮะ เบอร์ สองพัน กับเบอร์ สามพัน เนี่ย knob จะเป็นแบบนี้นะ knob แบบนี้นะครับอลูมิเนียมน้ำหนักเบามาก นะครับเป็นเกลียวๆแบบนี้เขาเรียก knob สี่ชิ้นนะถอดมามันเป็นสี่ชิ้นเลยนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ สี่พัน ขึ้นไปฮะ คุณดูแข็งแรงมากจริงๆนะชอบ knob ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะเหมือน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 ตอนที่เป็นออปติมัสไหมอ่า เป็นแค่แค่ฝักบัวนะฮะแต่ว่า มีน้ำหนักที่เบามากนะครับอันนี้ก็ เวลาเราจับเนี่ย ก็จะถนัดมือเลยไล่ไปจนถึงเบอร์หกพันก็เป็น knob แบบนี้อ่าอันนี้เราพูดถึงตัว สิ่งที่มันไม่เหมือนกันก่อนในแต่ละเบอร์ นะครับสเปค เบอร์สองพันยังเบรกสิบกว่ากิโลท่านคิดดูนะ นะฮะเนี่ย ผมบิดเบรกเล่นๆที่แรกเราก็นึกว่าเฮ้ยเขาลงกล่องผิดหรือเปล่าวะทำไมมันเพราะเบอร์เล็กตั้งสิบกว่ากิโลโอ้โหนี่ฮะ เบรกแน่นมากนะฮะถ้าอยากให้อยากให้หนักกว่านี้ก็ผมว่า น่าจะมีปัญหาเรื่องสายขาดแน่นอน นะครับเบรกดิ้วนี้นะละเอียดนะครับแล้วก็ spool นะมาพูดถึง spool กันก็คือ spool เนี่ยเป็น air spool ก็คือ spool มีการเจาะรูลดน้ำหนักมาละนะครับฝาเบรกก็เป็นเกลียวแบบบิดละเอียดเชียว นะครับ ไม่ปีนเกลียวง่ายๆหรอกนะนี่นะฮะฝาเบรกนะฮะถอดชักออกมา spool เห็นไหมฮะ คลิกเสียงมีเนี่ยสปงสปริงเห็นไหมฮะแข็งแรง นะครับ แล้วก็ นะฮะบวกกับแกน นะฮะกลางนะฮะของตัวรอกนะฮะ ที่ค่อนข้างที่ใหญ่นี่นี่เป็นแกนของเบอร์สองพันนะ ท่านคิดดูแล้วกันว่าถ้าเป็นเบอร์หกพันจะใหญ่ขนาดไหน นะครับแล้วก็มีฟันเฟืองตัวนี้เอาไว้ เขี่ยกับกิ๊กเสียงนะครับ แล้วก็เป็น air rotor ด้วยนะ air spool ด้วย air rotor ด้วยเวลาโรเตอร์มันหมุนสวนกับ spool มันจะเกิดลมขึ้นนะ นะครับมันจะทำให้ตัว spool เนี่ยมีพลังเบรกที่ดีขึ้นมันจะไม่ร้อนมันจะมันมันจะไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ line roller guide ที่ค่อนข้างใหญ่ ส่งสายได้แบบ ออกได้เร็วนะฮะ smooth นะฮะแล้วก็หัว spool ที่เป็น เอ อาร์ ซี นะ cast ก็ได้ก็คือ สายจะพุ่งออกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลื่น ส่วนเสียงเนี่ย นะก็อาจจะผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะไม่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 ดังแว้นมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะ แต่กำลังจะบอกว่าขนาดที่เขาทำเบอร์สองพันขึ้นมาเนี่ยมันยังแข็งแรงขนาดที่เรียกว่า มือผมใหญ่ๆเนี่ยยังบีบโรเตอร์แทบไม่ลงเลยนะเนี่ย เห็นไหมฮะ เป็นโรเตอร์แคบด้วย ไม่กินมือไม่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 มีโอกาสโดนมือไม่ไปพันเสื้อไม่ไปพันผ้าบงผ้าบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับก็ นี่ความลักษณะ การบีบ shape ของของตัว body ให้ให้ ให้กระชับขึ้นให้ compact ขึ้นว่างั้นเถอะ นะครับส่วนวัสดุที่เอามาใช้เป็นโลหะทั้งตัวเลยนะ นะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่พลาสติกนะฮะด้านด้านนอกนี้ก็ไม่ใช่พลาสติกนะ อ่านะครับเดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ วัตถุอย่างหนึ่งอะที่มันมีน้ำหนักเบา ระดับประมาณเหมือนพวกคาร์บอนไฟเบอร์แต่ว่า คาร์บอน Kevlar อะไรพวกนี้นะแต่ว่าดีกว่านั้นเนื้อแข็งแรงกว่านั้น นะครับก็เลยทำให้ราคารอกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ลงไปโหลดลงไปเหลือหลักลงหลักร้อยอะไรก็ไม่ได้นะครับวันนั้นมันถูกเกินไป นะครับแต่ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ราคาประมาณพันกว่าบาทเนี่ย กับสิ่งที่เราได้ไปนะครับ กับการประกอบแบบนี้นะฮะเมื่อก่อนนี่เคยเห็นรอกที่ประกอบในประเทศ เพื่อนบ้านเราเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีแลบมีคมรูดไปแล้วมันจะแบบโอ้หัวน็อตเนี่ยก็ไม่เท่ากันบ้างละอะไรบ้างละนะฮะการฉีดของพลาสติกเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs> เราจะพูดอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวนี้ครับงานครับผมบอกเลยครับเนี่ย คิว ซี ญี่ปุ่นนะฮะ นะครับ แม้กระทั่งแขนเขินเนี้ยบเนี้ยบจริงๆนะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นแขน แบบแกนเสียบนะครับคลายข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็จะออกมาตาม ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับว่าแขนแกนเสียบจะไม่มีของแต่ง เดี๋ยวนี้มีมาเต็มเลยนะ double handle นี่นั่นโน่นเมื่อก่อนคนที่ใช้แกนเสียบอาจจะน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมของแต่งมันมีเฉพาะรุ่นแขนเกลียวอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้ก็ กลายเป็นว่าแขนไม่ว่าท่านจะเป็นเกลียวหรือว่าจะเป็นแกนเสียบเนี่ยก็ได้รับความนิยมพอๆกันแล้ว นะครับเพราะมีของแต่งให้ให้ท่านเลือกอ่ะตรงขารอกนี่ก็ตีคำว่า Weebass นะไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเป็นรูโล่งๆเหมือนบางยี่ห้อ นะครับแล้วก็การเก็บงานมาค่อนข้างดีมากละนะฮะย้ายแขนซ้ายขวาได้ นะครับแล้วก็รอบเนี่ยแม้กระทั่งเป็นรอกเล็กก็ยังสามารถเล่นปลาใหญ่ได้ เพราะเขาทดรอบเอาไว้ประมาณห้ากว่า นะครับห้ากว่าสำหรับ spinning นี่ก็ไม่ได้ช้ามากหรอกนะ นะครับแล้วก็สามารถเอาไปออกทะเลได้ด้วยนะฮะสำหรับท่านที่จะไปตีข้างเกาะชายฝั่งชายหาดหรืออะไรก็แล้วแต่ตกปลาหมึก นะอันนี้สำหรับเบอร์สองพันนะเพราะว่าลูกปืนที่ท่านได้ไปเนี่ย เป็นลูกปืน เจ็ดตลับนะเจ็ดตลับนะฮะแล้วก็เป็น spool อลูมิเนียมลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มว่ากันไป ถือว่าคุ้มมากสำหรับสเปคที่ได้ไปสำหรับรอกราคาพันกว่าบาท ถ้าเกิดว่าไม่ จะพูดยังไงดีถ้าเกิดว่าสเปคขนาดนี้ถ้าไปอยู่ในยี่ห้อที่เป็นอ่า เรียกอะไร big brand นิดหนึ่งนะครับก็น่าจะสนนราคาอยู่ประมาณห้าหกพันทีเดียวเชียว นะครับความลื่นระดับ เจ็ดลูกปืนนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วมันลื่นแล้วล่ะ นะครับส่วน spool เนี่ยนะครับเบอร์สองพันก็เก็บสายได้ diameter สายเขาลงเอาไว้นะฮะเอาเอาอิงตามข้างกล่องเขาเลยละกัน นะฮะถ้าเป็นสาย เขาโอ้เขาแยกเป็นอันนี้ให้เสร็จเลยเป็นไนลอนกับ พี อี มาให้เสร็จเลยถ้าเป็นเบอร์สองพันนะฮะ ก็ พี อี ที่ อ่าเป็นเบอร์เบอร์ก็แล้วเบอร์เบอร์สอง ก็ได้ร้อยกว่าเมตรนะฮะ พูดถึงว่า spool ลึกนะฮะ เนี่ยถ้าใช้เบอร์พันต้องกินสองร้อยเมตร <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ซื้อเบอร์สองพันไปเนี่ย ก็เลือกสัก พี อี สักหนึ่งจุดห้าก็แล้วกันหรือสอง นะฮะมันจะได้พอดีไต่ขอบ สวยๆหน่อย นะฮะแต่ถ้าท่านเอาไปตกปลาหมึกนะ ต้องการสายเล็กๆนะก็ลองหน่อยก็ได้ลองตูดหน่อยก็ได้หรือไม่ก็ อัดสายเข้ามาสักสองร้อยเมตรนะครับ นะอันนี้คือเบอร์สองพันนะ เอาชัดๆไปอีกครั้งนะฮะลูกปืนเจ็ดตลับรอบ ห้าจุดสอง เบรกสิบห้าโล เป็นไงน้ำหนักรอบวันสองร้อย ห้าสิบกรัม น้ำหนักรอบวันสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ อืมลื่นจริงๆสะใจเลยนะหนอบเหนือบก็สวยราคาพันกว่าบาทเดี๋ยวบอกให้ตอนท้ายคลิปว่าราคาอะไรนะอันนี้เบอร์สองพันนะครับ ต่อไปเป็นเบอร์สามพันสังเกตดูนะฮะ นะครับ หุ่น นะฮะ นะถ้าจะเท่ากันเลย แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่านี่มันต่างกันตรงนี้นะครับ พลังเบรกยังเท่ากันอยู่เลยนะครับน้ำหนักก็มามากกว่าเดิมหน่อยหนึ่ง การเก็บสายได้มากกว่าเดิม ในเบอร์ที่เท่ากันนะ นะฮะเพราะว่าตัว spool เนี่ยมีความจุมากกว่า นะครับอย่างอื่นใช้งานยังไงล่ะ นะครับก็เบอร์สามพันเนาะ light jig ก็ได้นะฮะเอาไป jig ก็ได้นะฮะ นะเอาไป cast เป็นที่อย่าปลอมไปเล่นเหยื่อสดไปตก สวายแข่งก็ยังได้นะครับเนี่ยฮะเบอร์สามพัน แข็งแรงนะแข็งแรงมากอยากให้ อยากให้ได้มาจับดูที่ร้านนะใครอยู่ใกล้ๆร้านลองมาดูนะถ้ามีเงินพัน กว่าบาทแล้วอยากจะได้รอก spinning สักตัวหนึ่งเนี่ยนะ ไอ้เจ้า The Hulk เนี่ยนะผมบอกให้ตอบโจทย์สุดยอดมาก ถ้าให้ผมเทียบกับสมัยก่อนกับออปติมัสนะผมว่านี่หล่อกว่าอีกนะหล่อออปติมัสอีก ถ้าใครเล่นอ่ายี่ห้อยี่ห้อนั้นอยู่นะเห็น spool แบบนี้จะรู้เลยว่า นะ โอเคต่อมาเป็นเบอร์สี่พัน งาน cast งาน jig งาน light pop นะฮะตกสวายแข่งตกปลาบึกเล็กๆหรือว่าไปตกตามเขื่อนตามอะไรใช้กับคันสิบฟุตเก้าฟุตอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยอเนกประสงค์มากนะฮะก็เท่าเดิมนั่นแหละนะสเปคเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่น้ำหนักรอกมันก็มากขึ้นมาหน่อยสามร้อยกรัม นะขนาดตัวก็ เบอร์สี่พันนะฮะไม่ไม่ใช่ C ไม่มี C คอม ไม่มี compact body ไม่มี แอล ที ไม่มี light touch ไม่มีอะไรนะ เป็นเบอร์สี่พันเต็มๆเลยก็คือเบอร์สี่พันจริงๆนี่แหละ นะครับกับเบอร์ห้าพันนะฮะ เบอร์สี่พันกับเบอร์ห้าพันอ่า เราต้องกด spool มาดู สี่พันกับเบอร์ห้าพันก็ใช้งานใกล้ๆกันแหละ นะครับ นะฮะ อ่างานก็จะ spool ก็จะเก็บสายได้มากกว่าอีกนะฮะ spool จะโตกว่านะครับน้ำหนักรอกก็มากขึ้นมาหน่อยนึง ก็เล่นหน้าดินได้แล้วคันนี้ ไปลงหน้าดินไป ลอยสาย เริ่มไปอัดปลาบึกไปอะไรต่ออะไรกันได้แล้วผสมสวายใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะพอจนถึงเบอร์หกพันอันนี้เห็นไหม โอ้โหมันลื่นนะเนี่ยลื่นลื่นมากนะฮะเนี่ย โอ้โหหมุนมือเดียว <laughs> นะฮะเจ็ดลูกปืนนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะหรอกของสำหรับค่ายเนี้ย ขายให้เขามานานแล้วนะ <laughs> แล้วก็ลูกค้าก็ติดใจนะในใน ในมาตรฐาน ของ แบรนด์เขานะเขาจะมี option มีความคุ้มค่าประมาณหนึ่งประมาณนี้เลย แล้วเขาก็จะขายไม่แพง นะครับสนนราคาเลยเนี่ย เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทเอง เนี่ย นะฮะถูกมากนะฮะพันสองร้อยบาท นะครับไปจนถึงเนี่ยพันสอง ไปจนถึงประมาณพันสี่ร้อยบาท พันสองพันสองห้าสิบ พันสามพันสามห้าสิบพันสี่เห็นไหม เบอร์หกพันเพิ่งจะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเองแต่ท่านได้ไปเนี่ยเรียกได้ว่า หล่อหล่อแน่ๆล่ะนะครับแล้วก็ลื่นด้วยนะครับหล่อลื่นด้วยอันนี้ว่าที่เขาเรียกว่าหล่อลื่นอ่ะ <laughs> นะถือไป รับรองเลยว่าสวยฮะหาคัน ที่วิ่งวิ่งหน่อยมาประกบนะฮะก็แจ๋วเลยใช้งานได้หลากหลายหรือใครที่กำลังหา รอกตัวแรก นะไม่อยากจ่ายแพงมือใหม่ลองดูได้ไม่ผิดหวังหรอก นะหรือมือเก่ามือเก่าแล้วอยากจะได้เป็นรอก spare เอาไว้เวลารอกหลักเราเกิด ติดขัดนะหรือ ตกลงตกน้ำอะไรเงี้ยเราก็ยังมีรอกพวกนี้มา spare ได้เผลอๆเนี่ยท่านอาจจะชอบรอก spare มากกว่ารอกหลักที่ท่านมีอยู่ก็ได้ นะครับส่วนใครจะสั่งซื้อทำไงก็เราก็มี ไอ ดี ไลน์ แอดขึ้นมาให้นะครับหรือว่าใครอยู่ใกล้รัศมีไม่เกินอ่า ที่ว่าไม่ไกลมากนะก็มาตาม Google Map เลยมาได้เลยเราอยู่ประชาอุทิศเจ็ดสิบหก นะเราอยู่ประชาอุทิศเจ็ดประชาอุทิศเจ็ดสิบหก ทุ่งครุกรุงเทพเข้าซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบหกมาเนี่ย ตรงเข้ามาเลยนะครับพอเจอได้หมู่บ้านก็เลี้ยวซ้าย เหมือนจะสุดซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วอยู่ร้านอยู่ซ้ายมือเลยมันจะมีป้ายตกปลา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 ขึ้นมานะครับส่วน อ่าใครที่มาไม่ได้จริงนะฮะหรืออยู่ไกลกันจริงๆหรือไม่มีเวลามาจริงก็สั่งได้ค่าส่งร้อยเดียวเอง นะฮะเราส่งร้อยเดียวทั่วประเทศไทยนี่แหละ นะไปไปรษณีย์ไทยนี่แหละนะครับก็แค่พิมพ์มาว่าตึ๊ดๆๆในใน ข้อความไม่ต้องพิมพ์ใน YouTube นี่นะ นะฮะไปที่เพจเลยเพจเราชื่อร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับเป็น Facebook นะฮะเป็นเป็นเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นี่แหละ นะครับแล้วก็ทำร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ส่วน ไอ ดี ไลน์ แอดเราขึ้นมาให้ at sign อาร์ โอ เจ ห้าเจ็ดห้า ส่วนใหญ่จะไม่พิมพ์ at sign กันมันเลยไม่ติดไม่ติดไลน์ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยได้ตอบหรอกแต่ลืมตัว at ด้วยตัว at sign อาร์ โอ เจ ห้าเจ็ดห้า นะครับอันนี้ก็เป็นอ่า ด่วนเลยตรงมาถึงเครื่องผมเลยนะฮะแต่ว่าช่วงที่ตอบแชทคนเดียวก็ช้านิดนึงนะครับใครก็อย่าอ่าใจร่มๆกันนิดนึงกัน ส่วน เจ้า The Hulk ตัวนี้ Weebass The Hulk ตัวนี้นะครับส่วนราคาที่เริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ย นะฮะก็ยังคงพอมีสต็อกอยู่นะครับนะฮะแต่ใครที่ดูรีวิวนี้แล้วชอบ ก็จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ผมนโรจน์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศเจ็ดสิบหกทุ่งครุกรุงเทพนะจ๊ะ รอกคันสายเหยื่ออุปกรณ์ accessory เสื้อผ้าหน้าผมอะไรแล้วแต่หาที่ไหนไม่เจอมาที่นี่ นะครับแล้วกลางคืนนี่ถ้านอนไม่หลับเรามีไลฟ์สดด้วยนะฮะบางวันนะบางวันเราก็มีไลฟ์สด พูดคุยกันถามตอบปัญหาเรื่องอุปกรณ์ตกปลานะครับหรือบางวันก็อาจจะเอาอ่าอุปกรณ์ตกปลาบางรายการมาจัดในราคาเอื้ออาทรให้ นะครับแล้วก็ช่วงนี้โควิดดูแลตัวเองกันด้วย ไปไหนมาไหนอย่าลืมนะฮะดูดูแลตัวเองกันหนักๆเลยช่วงนี้ระบาดหนักมากก็ใครมาที่ร้านก็ safe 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 มาหน่อยแล้วกันใส่แมสใส่อะไรเรียบร้อย นะครับส่วนใครคิดถึงเรามาไม่ได้ก็ดูไลฟ์สดไป นะประมาณสักทุ่มกว่าสองทุ่มบางทีก็ไลฟ์ถึงสามทุ่มบางทีก็ไลฟ์ถึงสองทุ่มนะฮะเนี่ยก็โอนเงินกันทั้งวันนี่แหละก็โอนเงินมาส่งของไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าน้าโรจน์จะโกง เช็คเครดิตร้านได้ที่โพสต์ปักหมุด ของเพจเลย ไปดูเลยเขาจะลงไว้ว่าร้านนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะไปอ่านดูก่อนที่จะตัดสินใจโอนเงิน นะครับเพราะสินค้าโอนเงินเราเราไม่ได้รับเปลี่ยนรับคืนนะฮะ ส่วน after sale นะครับ หลังการขายหรือว่าลูกค้าที่ซื้อรอกที่อื่นมา แล้วเขาไม่มีการบริการหลังการขายว่างั้นเถอะ ก็สามารถส่งมาล้างมา ซ่อมแซมที่นี่ได้นะครับสำหรับสำหรับลูกค้าที่มีรอกหลายตัว เก่าแล้วไม่ได้ดูแล อ่า นี่นั่นนู่นนะก็เอามาได้แม้กระทั่งคันเบ็ดมาทำความสะอาดมาลงน้ำยาใหม่หรืออะไรเงี้ยนะฮะติดต่อหน้าร้านก็ได้นะครับ หรือจะส่งเป็นไปรษณีย์มาก็ได้ นะครับ ที่อยู่ท่านสามารถ ดูเราได้หน้าเพจเลย ก็จะมีที่อยู่ให้เสร็จเลย ว่าบ้านเลขที่อะไรต่ออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ว่า ผมน้าโรจน์นะฮะจะพาไป เที่ยวที่ไหนไปตกปลาที่ไหนนะ หรือว่าจะมารีวิว มาแนะนำให้รู้จักกับรอกคันสายเกี่ยวกับ accessory เสื้อผ้านะผม อะไรก็แล้วแต่นะครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะฮะ subscribe กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะกดได้ทุกอย่างมีอะไรให้กดกดมันเข้าไป นะฮะแล้วเราจะได้ไม่พลาดทุกการสื่อสารทุกการติดต่อ ช่องทางการติดต่อเรามีให้เยอะหลายทางนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ มีความสุขกับการตกปลาแล้วกันทุกท่านเนาะสำหรับผมน้าโรจน์ไปก่อนเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ